ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ ของเดือนกรกฎาคม ในรายการฟุตบอลนักประวัติศาสตร์ศึกแดงเดือดที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเอเชีย ภาพที่ผมจะพูดถึงนี่นะครับ เป็นภาพของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่นั่งเซ็งเซ็งบนถังน้ำแข็งสีแดงกลางสนามราชมังคลากีฬาสถาน มันมีเบื้องหลังยังไง ว่าทำไมช่างภาพ Mainstand ถึงสามารถถ่ายภาพนี้ได้ ทั้งๆที่วันนั้นรอบสนามมีช่างภาพทุกสื่อทุกสำนักจากไทยและต่างประเทศ แต่กลายเป็นภาพเดียวที่เกิดขึ้นที่ออกจากเพจ Mainstand คำว่าฟลุกหรือโชคช่วยมันไม่มีหรอกครับ สวัสดีครับ ผมอำพลทองเมืองหลวง ช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทย และนี่คือ Feelphoto Journey ภาพถ่ายมีเรื่องเล่า เจอกันอีกแล้วครับ EP ที่ 3 EP เนี้ย ผมมีเรื่องของภาพถ่ายภาพหนึ่งที่เป็นภาพกีฬาผมเชื่อว่าทุกคนต้องร้องอ๋อแน่นอนถ้าผมพูดถึง ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ ของเดือนกรกฎาคม ในรายการฟุตบอลนักประวัติศาสตร์ศึกแดงเดือดที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเอเชีย แล้วก็เกิดขึ้นที่ประเทศไทยที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนี่นะครับ เกมวันนั้นเนี่ยแน่นอนมันเป็นเกมของแฟนบอลแมนยูกับลิเวอร์พูลที่มาเต็มสนาม รวมถึงบรรยากาศที่ผมว่าแฟนบอลทั้งสองทีมเนี่ยอาจจะจำได้ไม่ลืมเลยนะ แต่มันจะมีภาพข่าวภาพหนึ่งครับ ผมเรียกภาพนี้ว่ามันเป็นภาพขโมยซีน มันเป็นภาพข่าวกีฬาหนึ่งภาพที่ขโมยซีน แล้วก็กลายเป็นภาพที่คนจดจำในเหตุการณ์ฟุตบอลนัดนั้น ภาพที่ผมจะพูดถึงนี่นะครับเป็นภาพของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลก 80 ล้านปอนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราจะเรียกว่ากองหลังจอมคอนเทนต์ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในภาพข่าวหนึ่งภาพในตัวเขาก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่นั่งเซ็งเซ็งบนถังน้ำแข็งสีแดงกลางสนามราชมังคลากีฬาสถาน ภาพนั้นนะครับ ลองดูว่าจะนึกออกไหม นั่นแหละ ภาพนั้นเป็นภาพแรกที่ถูกเผยแพร่จากเพจ Mainstand แล้วก็เป็นการกดชัตเตอร์ของผมในหนึ่งภาพที่กลายเป็นภาพขโมยซีน กลายเป็นภาพมีมที่โซเชียลมีเดียเอาไปใช้ต่อกันมากมายทั่วประเทศเรียกว่ากระหึ่มในวันนั้นเลย คือการที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นั่งถังน้ำแข็งแบบหน้าเซ็งๆ คนเดียวแบบโดดเดี่ยวครับ ภาพนี้มันมีที่มายังไง แล้วก็ภาพนี้มันมีเบื้องหลังยังไง ว่าทำไมช่างภาพ Mainstand หรือช่างภาพข่าวกีฬาหนึ่งคนของ Mainstand ถึงสามารถถ่ายภาพนี้ได้เพียงคนเดียวทั้งๆที่วันนั้นรอบสนามมีช่างภาพทุกสื่อทุกสำนักจากไทยและต่างประเทศ แต่กลายเป็นภาพเดียวที่เกิดขึ้นที่ออกจากเพจ Mainstand เบื้องหลังเป็นยังไงผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ภาพจากเหตุการณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับที่มันเกิดขึ้นมันมาจากช่วงการฝึกซ้อม ก่อนที่จะลงทำการอุ่นเครื่องจริงๆ อีกวันหนึ่งครับ ก็ผมสะพายกล้องเหมือนเดิม เราออกไปทำข่าว ออกไปเก็บประเด็นข่าว ออกไปถ่ายภาพ action การฝึกซ้อมวันนั้น การถ่ายฝึกซ้อมของแมนยูลิเวอร์พูลครั้งนี้ความยากของมันเลยนะครับ คือการที่ นักเตะทุกคนของทั้งสองทีมมันเต็มไปด้วยนักเตะระดับโลกที่คุณจะถ่ายใครก็ได้อะเพราะฉะนั้นมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดแต่สิ่งที่ช่างภาพข่าวอย่างเราทำคือการคิดวางแผนการทำงานล่วงหน้าเสมอง่ายๆเลยคือให้คุณนึกนะครับว่าถ้านักเตะระดับโลกเยอะแยะไปหมดอ่ะคุณจะต้องถ่ายใครอ่ะแล้วก็คุณจะต้องทำยังไงให้ภาพคุณมันเกิดน่าสนใจขึ้นมาแล้วก็เราจะถ่ายภาพยังไงให้มันเกิดความแตกต่างขึ้นมาแน่นอนครับในขณะที่เขาฝึกซ้อมกันอยู่เราก็ถ่ายทุกคนปกติไม่ว่าจะเป็นโค้ชนักเตะแต่ละคนเราถ่ายการฝึกซ้อมปกติแต่มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นคือแฮร์รี่แม็กไกวร์เกิดอาการบาดเจ็บที่ hamstring ครับทำให้เขาต้องแยกซ้อมเดี่ยวกองหลังจอมคอนเทนต์ของเราแค่วิ่งเหยาะๆแยกซ้อมออกมาเดี่ยวๆโบกมือให้แฟนบอลเท่านี้คนก็ส่งเสียงเฮกันสนั่นหวั่นไหวแล้วครับในเหตุการณ์วันนั้นกองหลังจอมคอนเทนต์ที่ผมบอกมันเป็น keyword สำคัญที่ทำให้เราคิดว่าเราต้องทำอะไรกับนักเตะคนนี้สักอย่างแต่แล้วมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งครับจู่ๆผมเห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่งถังน้ำแข็งเพียงคนเดียวแล้วก็นั่งมาแค่แป๊บเดียวคือพอเราเห็นเราถ่ายภาพนั้นออกมาก็กดชัตเตอร์มันแล้วก็ส่งภาพออนไลน์เข้าไปสู่กับกองบก. Mainstand ขึ้นมาแล้วผมก็บอกกับออฟฟิศเลยว่าผมเน้นภาพนี้แม็กไกวร์นั่งถังน้ำแข็งแล้วก็เชื่อว่าภาพนี้มันจะต้องดังระเบิดแน่นอนเห็นไหมครับเบื้องหลังการทำงานอย่างแรกคือก่อนจะได้ภาพมันเป็นเรื่องของไหวพริบแล้วก็เป็นเรื่องของการคัดเลือกช็อตภาพที่จะมาเล่าเรื่องแม้ว่าเหตุการณ์วันนั้นในภาพชุดนั้นจะเป็นเรื่องของประเด็นแฮร์รี่แม็กไกวร์แยกซ้อมเดี่ยวเพราะบาดเจ็บ hamstring แต่ว่าการเอาภาพมาโชว์จะเป็นภาพแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่งถังน้ำแข็งเพียงภาพเดียวพร้อมกับสีหน้าของเขาที่มันจะแบบจิปากนิดหนึ่งถ้าคุณสังเกตลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับคุณจะเห็นว่าการนั่งของเขาแบบมันเซ็งแล้วก็จิปากนิดนึงซึ่งการถ่ายภาพของผมก็คือกดแค่ช่วงเสี้ยววินาทีนั่นแหละตรงนี้แหละครับมันเป็นเรื่องของความแตกต่างของภาพแล้วก็ที่ทำให้ภาพของ Mainstand แตกต่างออกไปและนอกจากนั้นครับภาพของ Mainstand ที่ถูกถ่ายมาจากผมเองมันเป็นภาพเดียวที่เกิดขึ้นคือแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่งถังน้ำแข็งเพียงคนเดียวเพราะนอกจากนั้นที่เห็นภาพส่วนใหญ่จะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่งกับเจ้าหน้าที่ทีมแล้วก็จะมี Erik Ten hag อยู่ใกล้ๆรวมถึงมาซิอัลที่อยู่ใกล้ๆเห็นไหมครับพอลองนึกดูมันเป็นเรื่องของความหมายความรู้สึกของภาพการที่เรามีภาพนักเตะจอมคอนเทนต์1คนกับมีนักเตะหลายคนมันจะไม่เหมือนกันครับแต่สิ่งสำคัญที่ผมจะบอกว่าการคัดเลือกภาพช็อตให้ได้ภาพน่าสนใจนี้มามันคือการคิดแล้วก็การมองให้ออกเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์ประเด็นสำคัญของการนำเสนอภาพข่าวกีฬาถังน้ำแข็งที่ทุกคนเห็นผมว่าตัวนี้แหละถังน้ำแข็งอันเนี้ยมันเป็นถังน้ำแข็งที่ แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของสนามที่บ้านเราเลยก็ว่าได้ บางคนเอาไปแชร์ต่อ บางคนเอาภาพไปหยอกล้อทำเป็นมีมกันสนุกสนานเฮฮา บางคนบอกว่าถังน้ำแข็งนี้มันเหมือนกับถังน้ำแข็งกีฬาอบต.เลย ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่ความคิดเห็นนะครับ แต่สำหรับผมเองช่างภาพที่ถ่ายวันนั้น ถังน้ำแข็งสีแดง แล้วก็มีเลข number รวมถึงเบอร์โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเอกลักษณ์ คือมันทำให้เรานึกถึงสิ่งที่แตกต่างออกไปจากสนามที่อื่น เท่านี้ครับสองสิ่งนี้มารวมกันมันทำให้ภาพหนึ่งภาพมันกลายเป็นภาพที่มีพลัง แล้วก็ภาพที่คนสนใจ ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถของแฮร์รี่แม็กไกวร์รวมถึงถังน้ำแข็งที่เขากำลังนั่งอยู่ ถังน้ำแข็งสไตล์บ้านๆของประเทศไทยกับนักเตะกองหลังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกทั้งสองอย่างเรียกว่ามันกลมกล่อม แล้วก็เรียกเสียงฮาแล้วก็เรียกรอยยิ้มให้คนหลายคนจากภาพข่าวเพียงหนึ่งภาพ ภาพนี้ถูกแชร์จากเพจ Mainstand มียอดไลค์ถึง 23,000 ไลค์รวมถึงยอดแชร์เกือบ 20,000 แชร์ เรียกว่ามันกระจายไปทั่วเลยครับ และนอกจากนั้นมันไม่จบเพียงเท่านี้ เจ้าของถังน้ำแข็ง เจ้าของโรงงานถังน้ำแข็งเนี่ย inbox มาหาผมขอไฟล์รูป ขอซื้อได้ไหมที่เขาจะได้เอารูปเก็บไว้ เพื่อที่จะไปล้างใส่กรอบเป็นที่ระลึกของโรงงานเขา ถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาได้ไปล้างใส่กรอบหรือยังแต่อย่างน้อยในภาพหนึ่งภาพนี้มันก็เป็นความทรงจำและความภูมิใจของเจ้าของถังน้ำแข็งโรงงานนั้นไป ก็เบื้องหลังของภาพที่เห็นสังเกตว่าภาพหนึ่งภาพมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายครับ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยผมก็จะบอกแบบนี้ อุปกรณ์ที่สำคัญของการถ่ายกีฬาที่ผมใช้บ่อยๆอย่างที่บอกคือเลนส์ super tele เลนส์กระบอกใหญ่ๆที่เราเห็นนี่แหละครับ มันช่วยทำให้วัตถุไกลๆถ่ายได้ใกล้ขึ้น เลนส์ของผมจะเป็นช่วงซูม 600 มิลที่มันจะถ่ายจากนักเตะครึ่งสนามไปได้ใกล้ แล้วก็จะเห็นสีหน้ากล้ามเนื้อได้อย่างชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นดูจากภาพคุณจะเห็นว่าความแตกต่างของภาพมันเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพจังหวะช่วงเสี้ยววินาทีมันยังสำคัญเสมอสำหรับช่างภาพข่าวกีฬาครับ และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคัดเลือกภาพ การหยิบยกประเด็นหรือ keyword จากภาพเล่าเรื่องหนึ่งภาพขึ้นสู่สาธารณะ คุณจะเห็นว่าภาพข่าวหนึ่งภาพมันไม่ง่าย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างการถูกที่ถูกเวลาสำหรับผมมันไม่มีคำว่าฟลุกหรือโชคช่วยเลย ถูกที่ถูกเวลามันต้องขึ้นอยู่กับการทำการบ้านของช่างภาพหนึ่งคนรวมถึงการวางแผนการทำงาน การคิดวิเคราะห์ แล้วก็ไต่ตองมันออกมาอย่างดี แล้วก็เอาตัวเองไปจุดที่ถ่ายภาพ อันนี้สำหรับผมการถูกที่ถูกเวลาที่เกิดขึ้นของภาพของผมหลายๆภาพ เพราะฉะนั้นสังเกตดูว่าทำไมภาพถ่ายจาก Mainstand ภาพถ่ายจากผมเองมันถึงมีกระแสเป็นมีมเป็นไวรัลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีเบื้องหลังการทำงานที่ผมเล่ามานี่นะครับ เพราะฉะนั้นการเป็น sport photojournalist ที่ผมพูดอยู่บ่อยๆ หรือการเป็นช่างภาพข่าวกีฬา มันไม่ได้ว่าเรามีหน้าที่แค่กดชัตเตอร์ หรือเอากล้อง ดีๆอุปกรณ์แพงๆออกไปกดชัตเตอร์เพียงเดียวแต่ทุกภาพมันต้องเล่าเรื่องได้แล้วก็สื่อความหมายได้รวมถึงภาพมันอาจจะสร้างแรงกระเพื่อมให้กับสังคมได้อีกรูปแบบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบสนุกสนานเฮฮาหรือเป็นแบบการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นหน้าที่ของ Sport Photo Journalist เห็นไหมครับว่ามันน่าสนใจแค่ไหนสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะแนะนำให้กับช่างภาพข่าวกีฬาหรือช่างภาพกีฬาน้องๆที่กำลังฝึกอยู่คือเราพยายามมาสร้างภาพให้มันมีความหมายและให้มันเกิดเรื่องราวที่น่าสนใจรวมถึงการถูกที่ถูกเวลาเราต้องคิดและเราต้องวางแผนการทำงานยังไงให้เราไปอยู่จุดนั้นคำว่าฟลุกหรือโชคช่วยมันไม่มีหรอกครับเป็นยังไงบ้างครับภาพข่าวกีฬาหนึ่งภาพที่มันถูกเผยแพร่ออกไปแล้วก็ผมมาพูดถึงเบื้องหลังการทำงานกว่าจะได้ภาพนี้หนึ่งภาพขึ้นมาถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์หรือมีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับการถ่ายภาพกีฬาก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ภาพแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่งถังน้ำแข็งในตำนานมันคงยังอยู่อีกต่อไปแล้วก็ฝากติดตาม Feelphoto Journey ภาพถ่ายมีเรื่องเล่าสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องราวของภาพกีฬาภาพไหนติดตามกันด้วยนะครับ Feelphoto Journey ผมอำพล ทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยขอบคุณครับ